สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมคนเดิมเซิร์ฟMorgan Cityนั่นเอง นี่คือแฟนเพจของเซิร์ฟ ซึ่งในครั้งนี้เราก็จะมาทำงานหลอมเหล็ก เราไปดูกันเลยว่ามันจะเป็นยังไง ผมจะทำสัก10รอบ มาดูกันว่าผมจะได้ตังค์กี่บาท กดไปที่ GPS สถานที่ทำงานถูกกฎหมายแล้วก็ หลอมเหล็ก นี่ไปตามจุดสีแดงในแผนที่เลยทุกคน ไปเจอกันที่นั่นเลยทุกคน เราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน เราจะเข้าไปกดรับงาน กดเปลี่ยนเสื้อผ้ารับงานกันเลยทุกคน มาถึงแล้ว มาถึงแล้ว โอเค ให้กด เนี่ยทำงานกด N เปลี่ยนชุดกันเลยกด N ว้าวเท่ กดเท่อะ เท่จัด มาเอาไปทำงานกันเลย นี่ เราจะเดินไปตรงจุดแดงๆกันนะทุกคน จึ๊บ โอเค ก็เราก็จะ ถึงจุดสีแดง ผมจะลองทำสัก10รอบ นะ เดี๋ยวผมจะนับไว้ข้างๆ มุมขวาบนนั่นเองนะ โอเคทุกคนเราได้147 บาท กับ EXP 6นะ อันนี้คือรอบที่1นะทุกคน มาทุกคนมาต่อ มา ต่อไปรอบที่2ทุกคน เราจะวิ่งไปวางจุดสีแดงเหมือนเดิม จึ๊บ โอเค โอเค รอบที่2แล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ ใครอยากให้ผมไปทำงานอะไร หรืออยากให้ผมไปลองทำงานอะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะทุกคน โอเค ต่อ เสร็จสักทีทุกคน ไป อ๋อ ติดอะไรเนี่ย เพื่อนเราติด โอ้ยโอเคหายละ โอเค คลิปนี้อาจจะสั้นๆนิดนึง สั้นจริงๆแหละ ดูจากนาทีที่ทุกคนเห็น น่าจะเกินประมาณ4นาทีไม่ก็5นาทีแหละ ผมว่านะคลิปนี้ ต่อ ผมลืมบอกตอนนี้น่าจะรอบที่3แล้วมั้ง ต่อไปก็น่าจะรอบที่4อะทุกคน โอเคแล้วก็ได้ตังค์เท่าเดิมเลยนะ ต่อ ผมบอกไว้เลยนะ คลิปนี้น่าจะเป็นชั่วโมงแน่นอน แต่ตัดมาน่าจะเหลือแค่ 5 นาที เชื่อผมดิน่าจะใช่ แต่ผมจะตัดเป็นความเร็วแทนนะทุกคน โอ้ย ครบสักทีทุกคน กว่าจะครบ10ปาไป 50 นาที หลายนาทีเลยแหละทุกคน ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอไปกดยกเลิกงานก่อนนะ บอกไว้เลยว่าคลิปนี้ ผมก็เหนื่อย ขี้เกียจตัดด้วย แต่ก็ต้องรีบตัดให้ทุกคนดูนะ โอเค เดี๋ยวผมขอจบคลิปก่อนแป๊บนึงนะ ผมขอลาทุกคนกันไปก่อนนะครับ ใครชอบคลิปนี้นะ ก่อนจบคลิปเดี๋ยวผมขอวิดพื้นให้ดูก่อน นี่เอ้ยไม่ใช่วิดพื้น เขาเรียกว่าอะไรวะ โอเค ผมขอจบคลิปนี้กันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย